น่ะ เอาเลือกเอา
สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวนางในป่ายางเด้อค่ะ มื้อนี้ มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเผาะจ้า มื้อเช้าไปเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าแล้วบ่หมานพี่น้อง มาเข้าป่ายางเด้อจ้า รอบสาย พุ้นบ่าวเตี้ยหาอยู่พุ้น เห็ดเผาะกำลังออกใหม่จ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไปเอาอยู่ไสคือได้เต็มกำ
นี่ หญ้า
น้ำหญ้าบ่
เออ หญ้า
น้ำกอหญ้า โอ้
เต็มกำ หาหญ้าแบบนั้น
มันแตกบ่
บ่ แตกอยู่ หม่องที่แตก แตก มันก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ เต็มไป เนี่ย นี่มันสิคิดหัวหญ้า
ใส่มันอยู่แบบใดวะเตี้ย
อยู่จังซี่ อยู่นำเงาเงาเนี่ย หาเบิ่ง อย่าไปเพาะ มันสิปุกๆ ขึ้นมา แตกๆ ขึ้นมา มันบ่แตกเนี่ย
หาจังซี่แล้วจังสิย่างเนาะ
แปลงเบิ่ง เสียมสูงบ่ได้
เสียมเพิ่นแหล้ว เพิ่นแปลงก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นมาหาแต่มื้อวาน เฮาบ่ฮู้
เฮาก็ไปหาเห็ดเผิ้งอยู่
แม่น ยายนั่นเพิ่นว่า ข้อยมาเก็บแต่มื้อวานแล้ว ลาวว่า เราได้หลายแล้ว ตา มันสิได้เป็นโลแล้วบ่
เสียมฮะ
แม่น
ไอ้ก็รถแทรกเตอร์
หาไปเรื่อยๆ เฮา มีอยู่บ่
หาเบิ่งแถวนี้หว่า
โอ้ นี่ นี่สิ โอ้ นี่ เออ นี่ดอกน้อย เออ จังซี่ นี่ แถวนี้ก็สิแม่นหมดตัวนี่ นี่ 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 โอ้ นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว ย่างจนว่าเนาะ ย่างจนล้า
ดอกน้อย
ดอกน้อยหลาย ดอกน้อยหลาย
เขี่ยๆ เบิ่งอยู่ใต้
อุ้ย ไปแล้ว พุ่น ฟงลงไปพุ่น
อุ้ย บ่ทันตาย
<laughs>
บ่ได้ใส่เสียมดอกมันอันนี้โพด
เอากองไว้ก่อน เดี๋ยวถุงออกมา
เอาคุบไปนั่น มันมีบ่ล่ะ
เดี๋ยวค่อยหา ขาวจั๊วะเลย ระวังแต่สิไปกินถืกเห็ด
ถืกแน่อยู่เด้อล่ะ ขาดเครื่องก็เอาถิ่ม หาไปทางนั้นเบิ่งหั่นนี่ เพิ่นว่าฉีดยาเมื่อวานนี่เพิ่นว่า แตงเพิ่นไหม
แม่น เข้าไปไกลๆ ยังคิวยา
คิวยา เออ ไปบ่เข้าไปเพิ่นน่ะ
ป่าแตง ป่าแตงโมเนาะ
โอ้ อันตรายเด้อ แตงโม ฉีดยาคักแน่ แต่ว่าช่วงระยะเพิ่นสิเก็บเพิ่นก็สิงด
แม่น ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็
กินบ่ได้แล้ว
เป็นหน่วย แต่ว่าไข่ยังน้อยอยู่เนาะ ดอกน้อยอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ จะฟ้าวเก็บนะ เคลียร์ไว้ เคลียร์ไว้ เก็บมือใส่ถุงก่อน เอาสิหมาน
เป็นแตกแล้ว
บ่ นี่จำเพาะว่าหม่องใดเพิ่นก็นั่งหา เป็นพีไปเนาะ ใส่ตัวใดนี่ นั่น มันเพียให้เห็นเด้อจ้ะ เดี๋ยวต้องหาใจเย็นๆ แหน่จักหน่อยตัวนี้ มันดอกน้อยตินั่น หาไปหามาก็สิได้แกงแล้ว แรกๆ ว่าได้ป่นเนาะ หาไปหามาบัดนี้ได้แกงเด้บัดนี้ ดอกบ่ค่อยใหญ่ดอก
ยังไม่เห็นเลย นี่เนี่ย
โอ้ย ดอกน้อย นี่ดิ
เอาบ่เคลียร์ไปหลัง เอาเคลียร์เฉพาะเราเนาะ มันเห็นดอก หาหม่องใหม่ไปอีก นี่บ่ นี่บ่ แม่นบ่
เออ จังซี่คือยัง
แบบนี้คือยัง เขาคือบ่เห็น น่ะ คือยัง
ดอกน้อย
เอาอยู่บ่ เอา อุ้ย คือยัง นี่ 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 เอา เลือกเอา
เสียเล็กเสียน้อยเพิ่น
ถมไว้ อยู่รอรถก่อนนี่ เขาจอดรถไว้ อุ้ย โอ้ มันบ่ใหญ่
เอา เอา
เอาบ่นี่ อันนี้สิใหญ่แน่เด้อนี่ นั่น อันนี้เด้ อันนี้ก็แม่นเห็ดอยู่ บ่ใหญ่นี่ โอ้ย บ่ต้องเก็บดอก โอ้ย โอ้ย เนาะ นี่ ได้หญ้านี่ เอา นั่น